ขนมเส้น
กินขนมเส้น ขนมเส้นครับ ร้อนเหรอ น้องนาไม่กินกับป๊าป๊าเหรอ ทำไมล่ะคะ เพราะว่าอะไร น้ำยาขนมจีน ปกติจะกินกับป๊าป๊าเด้ นี่บักพริกป่น สวัสดีครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้ว มีอันนี้ค่ะ ให้น้ำยาขนมจีนให้ผัวกิน
โอ้ย
มีผักต่างๆ หัวปลี สตอ อันเดียดกินอะไร อันเดียดกินไอ้นี่ค่ะ อังเงียน อันเดียดกินอังเงียน
อืม
ฝรั่งลาว กินหอมหัวขาว กับขนมเส้นใส่เกลือพร้อมผู้ได้ผัวไป หืม พริกป่นกับมีเถ่าฟาดเอา อย่าลืมขายปลาแดกให้เมียนะเด้อ อย่าลืมขายปลาแดกให้เมียด้วย ยินบ่
Ist der
ปลาร้ายายนี บอกด้วยปลาร้ายายนี
ist der so, ja, aber Thai spice apart.
หกขวดสองร้อยเก้าสิบเก้า มันไม่กินกับป๊าป๊าเหรอ เดี๋ยวแม่มาทำให้ กินอร่อยอร่อยเลยบอกว่า
Palayani.
อันนี้ตกสุดแล้ว ทำไมมาตั้งเอ๊ะเอามา
Moshele.
ปั่นดิ อ่ะปั่นเลยค่ะ
Mm? แซ่บ
พอแล้ว แล้ว ป้ากินกดๆเลยเด้อ
Ja, แซ่บ
แซ่บกินให้อร่อย
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
กินน้ำผมครับ
Va?
มากินน้ำผมครับ
มากินมาคอมครับ
อืม ยายนี้เฮ็ดแซ่บหลาย
Det Aha.
ยายนี้
Gör ni?
เฮ็ด
Oh.
เฮ็ดแซ่บหลาย
Ja.
อืม ยายนี้เฮ็ดแซ่บหลายน้องเวลาบอกไปบอกพ่อพูดภาษาไทย ยายนี้เฮ็ดแซ่บหลาย มันหก
It's enough, it's enough, it's okay.
อีนับ
Mama, what did you do?
เอาเอาเอานี่เอานี่ เอาส้มเหรอ โอเคเอานี่ไหมน้อง อ่ะถือไปคุยกับพ่อบอกบอกพ่อบอก
Oh.
พ่อ
I love onion in ขนมจีน
Is it okay?
เนี่ย
Not good to have it in my eye though.
น้ำตาย้อยคือ
Oh, I got ขนมจีน in my eye. Pet pet in my eye.
You ก็หลับตาสิ you close one eye eating
Yeah, I did now. It's raining.
อืม
Huh.
อ่ะ good นั่นแหละเป็น ผัว
Cause I straight in the eye.
แต่กินขนมจีนจะต้องมีอาวุธ เธอจะต้องมีอาวุธด้วย ลูกกระตานั่นแหละคืออาวุธ
Happen every time I eat ขนมจีน
เก่ง เอียกูดเพราะว่าเส้นขนมจีนมัน sting to your eye ใช่ไหม
Mm.
อิซาเบลมาบอกกับป้าพูด แซ่บหลายแซ่บหลาย บอกบอก พ่อบอกลาวเลย
Same if you eat spaghetti.
น้ำยา น้ำยาขนมจีนแบบ แบบว่าเฮ็ดบ่เผ็ดคักนั่นไหมคะให้ลูกให้ผัวกิน มันมืดมืดพี่น้องบ่ายสองมันก็มืดแล้วสวีเดนน่ะนะหนาวติดลบ เนี่ยกินสะระแหน่เดี๋ยวปะ เดี๋ยว กินสะระแหน่
Salami.
อืม กินลายๆ Don't talking about คำเออเซนขนมจีนยายนีปลาร้ายายนี six bottom two hundred ninety-nine บาท
Oj.
เออ
Bye.
อืม ถือคักถือเนี่ย ว่าท่านได้กินค่ะข่อยก็ได้เฮ็ดให้ลูกให้ผัวกิน ข่อยสิไปออกกำลังกายจะข้าวจังสิมานั่งกินเด้อ อันนี้อันเดียวเราอยากกินอยากกินขนมจีนว่าสั่นข่อยก็เลยรีบเฮ็ดให้ลูกให้ผัวกินนางเอก ยองบานเขาเดียว บัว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 
Oh.
อาหารอีสาน
Get everywhere.
แซ่บที่สุดอยู่เมืองนอกต้องกินอาหารอีสานอาหารไทยไม่งั้นตายพะยะค่ะท้องมัน ไปบ่รอด I said in I, I will I live in Sweden I can't live without อีสาน food Thai food
Mm.
อือ What generation never die อีสาน food นะ
Mm.
เออ <laughs> จะกินสมัยไหนยุคไหนก็แซ่บฝรั่งแมงมักเนาะเถ่าฝรั่ง Swedish people they love Thai food อีสาน food อืม
Not all Isan food, but a lot.
เอออร่อย
Labben.
ลาบอืม
Mm.
พะแนงแบบลาวๆใส่ปลาแดกด้วยพะแนงไก่ใส่ปลาร้าหน่อยไหมพี่น้องทั้งครอบครัวกินพะแนงไก่ใส่ปลาร้าปู่กับย่านี่ยิ่งชอบพะแนงใส่ใส่ปลาแดกพะแนงไก่ใส่ปลาแดกหน่อย
It's gonna take. Okay, I'm back. Eat more.
<laughs> สู้ตายนะแม่ล่ะป้าป้าพูดที่สู้ตายครับ
สุดท้ายครับ
อืมแซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บแซ่บ
แซ่บคัก
แซ่บครับ
คัก
ครับ
อืมแซ่บแน่
แซ่บนะ
อืมแซ่บคักแซ่บแน่หาทางดากทางกลเอ้ยภาษาเมียเจ้าของหูจักได้ไหม
Do you put some kind of uh, sauce?
โอเคครับผมไม่เอาอันนี้แกไม่กินลูกชิ้นพอไหมโอ้กินก็เด็กหน่อยอ่ะ
Mm,
อ่ะใส่ผักละลายเท่าหอมขาว
Wait.
ใส่มะขาวอีกหออ่าแตงแล้วก็ผักกาดดองค่ะป๊าป๊าชิมไอ้นี่หน่อยเดี๋ยว
No, I don't like straw.
ทำไมมันอร่อยอิซาเบลอ่ะ
It's a bad of it.
อืมอิซาเบลกินนะโอ้โหอร่อยน้องหนู นากินไป
But I don't like.
แล้วค่ะ What Isabel What Isabel she eat this morning ขนมจีนส้มตำ
Mm.
right ลูกสาวกินตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะขนมจีนส้มตำตื่นมานะคะต้องกินขนมจีนส้มตำที่บ้านจะต้องมีขนมจีนส้มตำสตอผักไทยหัวปลีแบบเนี้ยลูกสาวจะชอบมากน้องหนูนา นางกินเสร็จนางก็เข้าห้องดูดูเล่นเกมอืม
<coughs> How scared I get my eye again.
ไอไอกินบ่วงให้อยู่เอาบ่วงกินมาไปแซ่บนี่
One.
อืม ไปนี่ เอาบ่วงกินเนี่ย ตัก
It's okay.
เนี่ยเอาบ่วงตักใส่อ่ะ
I can eat by myself. I promise you.
เออ โอเค
I'm not a baby.
เอากินบ่วงเนี่ยบ่วงเนี่ยมันแทรกเข้าปาก เนี่ย เออ อืมใส่บ่วง
Huh.
อืม ต้องดีดเข้าตายอีกด้วยประเทศนี้ซอยบ่ได้เด้ เออเลยคำใหญ่ๆโอ้ โอ้ เออ เมียก็ได้ ป้าป้า โอ้ยทิชชู่ก็ได้นะ
Ah, put frozen again.
เออเอาให้ เอาไหนทิชชู่ โอ้ย เพิ่นสิเพิ่นสิว่าโอ้ยก็จะไม่ทิชชู่ยังให้ผัวเพิ่นสิว่าเด้ โอ้บ่ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บบ่ปานนี้ไผ อาหารไทยอาหารอีสาน โอ้ย มาอยู่เมืองนอก ไม่ได้กินไม่ตายอย่างเขียดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินอาหารไทย
She tried to fool me and put this one in.
ทิชชู่
Oh. Rim.
หยุด เนี่ย กินวิดบ่วงนี่อันนี้ไทยโอนไทยโอนสไตล์โอนอีสานอ่ะ
Yeah, but I can eat. I promise you.
เออ เออเออ หืม มันซ่อนสั่น <laughs> มันอร่อยถ้ากินใส่บ่วงอ่ะ อยู่รู้ป่ะปะ
Yeah, I eat a lot now.
อืม นัสนัสตากองดูบิตตา
Ah.
บิตตาเด็ก
Yeah. And don't forget the pala.
ขนมจีน
Bye bye. ขอบคุณครับ
อืม